บริษัท NIKAO คอร์ปอเรชั่น จำกัด เป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายชนิด เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกประเภท เราใส่ใจการตรวจสอบคุณภาพการผลิตทุกขั้นตอน โดยนักวิจัยผู้มีทักษะและความชำนาญ ออกแบบและผลิตสินค้าในแต่ละล็อตอย่างพิถีพิถัน มีมาตรฐานการชั่งน้ำหนัก การตรวจวัดปริมาณ และการคัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียม โดยเฉพาะถั่วอินคาจากดอยอินทนนท์ที่มีโอเมก้า สาม ทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี โดยผ่านกรรมวิธีการสกัดเย็น จึงทำให้ไม่มีสารเคมีเจือปน ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ NIKAO อินคาโอเมก้าออยล์ได้รับการยอมรับเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย อีกทั้ง NIKAO คอร์ปอเรชั่นจำกัด ยังช่วยพัฒนาชุมชนหมู่บ้านชาวเขาบนดอยอินทนนท์ให้มีรายได้ โดยนำพืชที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจมาสร้างมูลค่า และกระจายความสุขแก่ทุกคนในชุมชน
ပပစုဒီဆလာပေါ်အကဲဘလကဲဖိုလကဲကစီကပါဒီဆလဲနလဲပလိုပဇောအကရေထားချင်ပတကိတဘာကရေစညာပါကောနမအချုံမလပကပကာကောမေစနေဆုစုကောအာရစညာပါ။
ที่นี่บ้านแม่สาสูงกว่าระดับน้ำทะเลพันกว่าเมตร ดังนั้นถั่วอินคาบ้านแม่สามีโอเมก้าสามมากกว่าที่อื่น
NIKAO คอร์ปอเรชั่นจำกัด เชื่อเสมอว่าการบริหารจัดการที่ดีจะสร้างประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อองค์กร สังคม และสิ่งแวดล้อม เรายังเดินหน้าพัฒนามาตรฐานการผลิตสินค้าเพื่อคนไทย ให้คงระดับมาตรฐานสากล เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภคตลอดไป